โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เกล
อะไรฉันจะเมา
มีเรื่องอะไรคะ
เมาเมา
เมา
ด้วย
มันมีคนอันนี้ กอย่า เล่นไม่เก่งอะไร
คือ
ว่าเคยพูดว่าแบบไหนออกสื่อเหรอหรือว่า
ว่าเหมือน
อันนี้หนึ่งขีดนะ
กอย่าก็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 ฟังมาก็ฟังจากอีกคนนึงมาแต่คนนึงเขาไม่ได้บอกชื่อคนที่พูดไง ใช่ไหม
ใคร
แบบว่า feel กับเหมือนกับว่ากอย่านี่ไม่เห็นเก่งเลยอะไรประมาณเนี้ย คือคนรับเขาเขาเขาใช้เออเขาเหมือนเขาวัดจากอะไรประมาณนั้นน่ะ ประมาณนั้นอืม
แล้วไม่ไม่จำเป็นต้องเก่ง
แต่ว่า
อืม
โดยเลดี้เขาไม่ได้ ต้องการคนเก่ง
ใช่เราคนสวยไม่เหรอ
ใช่ ใช่ว่าตัวเลดี้ไม่เก่งค่ะมึงเห็นไหม
แค่นั้นก็พอ เราไม่ได้แบบว่า
เก่งอยู่นะ
เออเราก็ค้าเอาไง ทุกที่มันก็มีทั้งคนเก่งแล้วก็ไม่เก่งหรอก ไม่มีไม่มีแก๊งไหนที่เขาเก่งทั้งแก๊งหรอกนะ
ใช่
มันก็มีความสามารถเก่งกันคนละด้านอยู่ดีอ่ะ
ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าคนที่พูดเนี่ยคือมาสมัครแล้วไม่ได้รับเลือกหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ไหม คือแบบเหมือนกับว่า feel feel ประมาณว่า
อิจฉาเหรอ
ไม่เห็น คือแบบ feel เหมือนกับว่าเหมือนมาสมัครแล้วแบบ อยู่ดีๆก็ก็รับเออก็รับเสร็จแล้วเข้าใจไหม คือแบบ เขาคัดกันยังไงประมาณนี้หรือเปล่าแล้วอยู่ดีมาพูดแบบว่ากอย่านี่เก่งไม่ไม่เก่งแล้วหรอเออไม่ใช่แบบว่า กอย่านี่ไม่เห็นเก่งเลยเข้าดูอะไรดีได้ยังไงก็ไม่ได้เก่งค่ะ ถูกไหม ตามพูดใหม่
ได้ยินหนูไหม
แต่พูดใหม่เมื่อกี้มึงอือทำไม
หนูบอกว่าอืม
อือทำไม
ก็อือไง
อือทำไม ก็บอกว่าพี่เก่งสิมึงบอกว่าอือทำไม กูไม่ยอมรับความเห็นต่างนะ
พี่กูเก่ง
เออแค่นั้นปฏิเสธหน่อย
เอาว่าพี่ควีนอะเล่นกับเบบี้บีคือเก่งมากนะ พอมาอยู่ดูไวเลดี้ปุ๊บ มันทำอะไรไม่เป็น เหมือนไปเริ่มศูนย์งงปะ
เอาหน้า เป็นไรหรอกเรามันจะเก่งเท่าที่เลยหรอกูถามจริง เก่งขนาดนั้นน่ะ
คือพี่ก็ต้องเป็นเดอะแบกเข้าใจปะ
กูไม่แบกค่ะกูจะแบกแค่ตัวเองคนเดียวเอาตัวรอดคนเดียวกูเหนื่อย
พี่ว่าจะแบก
คนเราจะมาเก่งทุกที่
ใครได้ตัวตัวผอมหุ่นเพรียว
มึงดูไอ้เกล เกือบแล้วนะเกล
ร่างบางจะไปแบกใคร
เกือบแล้วนะ
เออ
เกือบกูทับแล้วนะ
ถ้าพี่คิดสั้นว่าไปอีก
อีบ้า แล้วสรุปยังไง
สรุปก็กูก็เลยถามน้องว่า คนนั้นน่ะมันใคร
อ่า
ไม่ได้กูไม่ได้ร้อนนะกูพูดไปเลยกูเออกูพิมพ์เลยอีนั่นมันเป็นใคร ทำไมมั่นใจจัง มาว่าน้องกูแบบนี้
อืม
คนในแก๊งกูยังไม่เคยด่าขนาดนี้เลยมึงเป็นใครมานินทากู
ก็จริงเนาะ
ไอ้คนมาเล่าอ่ะ ไม่บอกชื่อมาเล่าแล้วไม่บอกชื่อมาบอกทำไม
อืม
มาบอกให้เหมือนแบบคาใจอ่ะหรือจริงๆแล้วคนที่มาเล่า
อาจจะไม่จริงก็ได้ปะ
จริงๆแล้วคนที่มาเล่าคือคนที่คิด
แต่กูไม่ได้ร้อนอะไรกู
ไม่แต่ว่าถ้าเป็นหนูนะหนูบอกเลยว่าคนที่มาเล่าอ่ะจะไม่บอกสองกรณีก็คือหนึ่งตัวเองเป็นคนพูดตัวเองเป็นคนคิดสองก็คือเพื่อนเป็นคนพูด
เพื่อนเพื่อนของคนเล่า
แต่ว่าคนคนนี้คบไม่ได้นะถ้าแบบไม่บอกอ่ะ
ไม่จริงๆนะถ้าเขาตัดสินใจที่จะมาเล่าให้ฟังแล้วอ่ะควรจะต้องพูดว่าใครเป็นคนเล่าค่ะ
เออ
ถูกค่ะแสดง
ถ้าเกิดว่ามาพูดอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนแบบเหมือนเธอแบบไม่มีหลักฐานแล้วเธอมากล่าวหาว่าฉันแบบ อย่างนี้อย่างนี้เข้าใจปะ
นก สองหัวมึง
เออมันไม่โอเคเลยถ้าเธอไม่อยากถ้าเธอไม่อยาก
หัวเดียวก็ ดีอยู่แล้วอะ
พูดว่าใครเป็นคนเล่าเธอก็ไม่ต้องมาเล่าให้ฉันฟัง
อาจจะแบบเป็น feel เป็นห่วงเป็นห่วงไม่ถึงปะ
ห่วงอะไรอย่างงี้เขาไม่ได้เรียกห่วงค่ะ เขาเรียกแบบ เหมือนอยากแสะให้เฉยอ่ะงง
ไม่ไง
ผู้ชายเกลมันชื่ออะไร
กูเลยบอกว่าถ้าใครมันมีปัญหามากให้ทักกูมาเพราะกูกับจิลา เลือกมาแล้วเข้าใจไหม
อืม
ไอ้อย่าง
แล้วประเด็นคือมันจะมีแค่บางคน
ที่เขาจะเลือกค่ะ
บางคน กูไม่ได้เลือก แต่ แต่เขาจิ้มกูก็ต้องเลือกเข้าใจไหม
อืม
มันมันเป็นเรื่องของงานด้วยมันไม่ได้มันแบบมีแค่ในเมืองอย่างเดียว
กูคิดว่าน้องก็เก่งอยู่นะใครว่าน้องไม่เก่ง
ใช่มันฝึกกันได้เรื่องพวกเนี้ยมันไม่เกี่ยวหรอกหนูว่าหนูมองว่าไอ้เรื่องเก่งไม่เก่งไม่ควรพูดด้วยซ้ำสมัยนี้นะ ทุกคน
แค่อยากรู้ว่าคนพูดแต่มันเป็น
จริงเอา อะไรมาวัด
ใครในในใจกูอะ
ความเก่ง
มันมีเนมขนาดนั้นมันเก่งมัน
ต่อให้
แต่เกิดเลยเหรอ
ต่อให้ตีโหดแค่ไหนเก่งแค่ไหนไม่มีใครชุบก็ตายอยู่ดีปะ
ถูกเหมือนใครก็พูดไป
เออไม่มีใครให้ชุบอ่ะไม่มีใครคอย support อ่ะมันก็ต้องการคนที่
บี้
support อยู่ดีปะ
สมัยนี้มัน
ถูกไหม
คนเรามันเก่งกันคนละด้าน
ถูก
เออ
จะเอาเก่งอะไรเก่งทุกอย่างบนโลกเลย
เก่งแต่มึง
กูยังเก่งแค่ปืนเลย <laughs> อาวุธก็กกแก๊กแก๊ก
ช่วยกันอวยหน่อยพวกมึงอะเก่งหมดเว้ย
เออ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 อีแม่กูอะ นี่ขนาดเล่นที่ไอ้นี่นะที่แข่งนะยิงไม่โดนกูยังมองว่าแม่กูเก่ง
ถูก
ตอนเขาปาก อี เอ็ม พี
อันเนี้ยแต่ไปได้ไหมไม่ต้องพูด
เขาซ่อมรถยืนนิ่งๆแม่กูไม่ยิงยิงไม่โดนแม่กูยังเก่งเออ
ถูก
บางคนตีไม่โหดแต่อุ้มเก่งก็มี
ถูก
บางคนอุ้มเก่ง แบบว่ายิงเก่งแต่ขับรถไม่เก่ง
ไม่มีใครเก่งรอบด้านหรอก
อีแบมยังอุ้ม
อ่ะมันก็มี
เธอ
กากเลยเหมือนคนโง่
เออ
บางคนตีโหดแต่ขับหูขับรถโคตรกากก็มี
ขับรถอะ เนาะ ขับโคตรโง่เลยเหมือนอีแบมอะอีแบมอะ
อีดอก
อาวุธโหดแต่ขับโง่มากโง่เหมือน
วิ พูดแรงไป
อย่าติด
ควายอะเหมือนควายเหมือน
อีดอกนี่โดนแล้วนะล้านห้าลาก่อน
อย่าติดนะอีดอกนะเขาเพิ่งเปิดกดนะ
ควายขึ้นไปจับพวงมาลัยอะ เหมือนเหมือนเหมือนควายไปจับพวงมาลัยอะ
เออล้านห้า ไม่แต่ไม่เข้าใจว่าแบบเออเก่งแต่คุณเลยงงไม่เข้าใจ
ควายจับพวงมาลัยอีแบมควายจับพวงมาลัย
คนเขาก็แบบมี มี
แกเก่งก็
อีแบม
ความเก่งเป็นของตัวเอง
เก่งไปเถอะ
อีแบมควายจับพวงมาลัย
perfect เลยเกิดมาคือฉันต้อง perfect เหรอ
พี่คิดตันเป็นเหาอ่ะ
คือเกิดมาฉัน perfect
อะไร
ทำไมเกลจะไม่เป็นเห่าเลยเหรอชีวิต
อีบ้า
เอางี้
ไม่อยู่ใกล้แล้วเดี๋ยวกระโดดใส่หัว
เจอ เกลมันจะมี เพื่อนบางประเภทที่แบบเพื่อนเป็นเห่าเหรอแล้ว
อุ้ยแต่หน้าฉันสวยเนาะ
เออเพื่อนไม่เป็นเห่าใช่ไหมเราเป็นเห่าเราเห่าใส่หัวเพื่อนก็ได้นะ
ฉันปั้นหน้าสวยอะ ฟังนะแต่ว่าอี
หนูต้องคัดสรรไหม
ไม่ผู้ชายคนนั้นอะ หัวเหลืองคือ เขายอมรับนะคะว่าเขาป้าป้าป้าบอีแบมจริง
แต่อีแบมมันอยู่ไหนกูยังไม่เห็นหน้ามันเลยเขา
ไม่รู้
จะบ้าจะบ้าเป็นไงพี่คนนั้นอ่ะ
แอบอ้างหรือเปล่า
คนไหน กะหรี่ปูเหรอ
กูบอก เออกระปุ
กะหรี่ปูใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
คืออะไรวะกะหรี่ปุ
กะหรี่ปู ลากูหรี่ปู
เอล
อยากรู้ชื่อเลยวะกูอยากรู้ว่าคนนั้น
หืม
เข้าใจหรือยัง
ที่พูดเขาเก่งมากแค่ไหนวะ
กูก็ไม่รู้ไงมันก็เลยพูดอะไรไม่ได้กูว่าเออกูก็สงสารน้องไง
แล้วผู้ชายฉันผ่านปะ ผู้ชายฉันผ่านไหม
ไม่
คนไหนอีก
ผ่านไหมฟินเลยอะผ่านไหมคนเมื่อกี้เนี้ย
คนไหนอะ
คุยเก่งเออก็คุยกับเพื่อนเพื่อนได้นะก็
อุ้ยเข้ารอบแล้วด้วย
คนไหนคนที่
รู้สึกว่า
อ่
ทำเสียงแบบไอ้นั่นน่ะเหร
เข้าหาเ
า
อ
ข้าหาเพื่อนคิดตั้นดีก็ก็รู้สึกก็โอ้ยก็ผ่านอยู่นะก็ไม่แย่ ไม่โอนให้เขาไปยืนเต้นตรงนั้นอ่ะมันรู้สึกมันไม่ไม่ไม่เลิศ
ใคร
ผู้ชายต้องยืนเฉยๆนะเข้าใจปะ
ใครอ่ะ
จริง
ที่แกคุยอ่ะ
ใครเต้น
กะหรี่ปู่อ่ะ
ไม่ใช่ เขาไม่ได้เต้นเป็นเพื่อนเขา
นั่นน่ะมีสี่คน
เขาเต้นด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อเห
มัน
ฉีดยาไหมค
รอ
มีสี่คนค่ะค่
ะ
มีใครฉีดยา
ะ
<laughs> จริงด้วย
ไหม
ไม่น่าคุณหมอเหมือนเพิ่งออกมาจากกิจ
คุณหมอทำหน้าสวยจังอ่ะกีตาร์ดู
ได้เลย
โอ้ใช่มันที่เงียบไปเมื่อกี้เนี่ยคือดูหน้าหมออยู่
ดิ เออคือดูหน้าอยู่อุ้ยคุณหมอทำหน้าสวยจังเลยอ่ะ
นี่บอกแล้วนี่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 มา
ขอ reference หน่อยได้ไหมคะ
สวยจริงค่ะ
ฉีดยากับหมอค่ะเพราะว่าหมอเนี่ยมีทั้งฟิลเลอร์ใต้ตาโบท็อกซ์ฉีดลิปผิวมีทุกอย่างเลย
ลิลล่าถาเธอทำหน้าเลิศมากเลยอ่ะ
โห อยากฉีดฟิลเลอร์
นี่นะคะคุณหมอ ไปสิเกล
เอาไหมคะฟิลเลอร์หนึ่งพันบาทเองค่ะถูกๆราคาเป็นเอง
ซีซีละเท่าไหร่คะ
ฉีดฟรีฉีดฟรีเหรอคะมันก็
ไม่ใช่ซีซีละเท่าไหร่คะ
อ๋อซีซีเหรอคะทุกอย่างแบบว่าเป็นบุฟเฟ่ต์เลยค่ะหนึ่งพันค่ะ
ฮะ
ใช
มันถูกจังอะของ
่
เถื่อน
ที่หมอ
ปลอม
ปะเนี่ย
ที่เดียว
ไหมคะเนี่ยหมอกระเป๋าเหรอคะ
เช็คได้ค่ะเช็คได้มี คิว อาร์ code สแกนได้ค่ะ เชื่อหมอ
เอาไงล่ะเกล งั้นเกลไปลองก่อนนะ ตีไม่ดีค่อยค่อยมาชวน
เนี่ย เนี่ยแบบว่าทดลองแบบว่ามีโปรโมชั่นนะคะมาหนึ่งแถมอีกหนึ่ง
แล้วนี่พี่ทำ
อ่ะ
เอาละ
อะไรอยู่
ยังไงล่ะ
ไอ้พวกที่ชอบของฟรีอะเอาเลยลูก
จริงคือไม่หมอไม่ได้ว่านะคะแต่เป็นโปรโมชั่นนะคะตอนเนี้ยสนใจไหมคะหนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่งหนูทำคนนึงแล้วเพื่อนหนูทำได้อีกคนนึงนี้เหรอ
ใช่ค่ะทำได้อีกคนนึง
เอาแบมไปไหม
อ๋อแอมช่วงนี้กำลังฮอตนะ
หนูก็ว่าพี่แบมควรทำนะ
อืม
ให้พี่แบมฉีดซะบ้าง
เป็นไงคะ นี่ แบบว่าหนึ่งแถมหนึ่งไม่พอนะคะยังแถมฉีดคอลลาเจนให้ฟรีอีกโอ้โห
โอ้ คอลลาเจน
เอางี้ดีกว่าค่ะคุณหมอขายของขนาดนั้นขอดิปผิวเลยค่ะหนึ่งเข็มมาเลย
แบมสมควรนะ
หนึ่งเข็มเริ่มค่ะอุ้ยคนไข้คนแรกมาแล้วค่ะ
คนไข้คนแรก คนไข้คนแรก
ฉีดค่ะฉีด วาย
อุ้ยผิวขาวขึ้นเลยค่ะ
สว่างคาตาโอ้โห ขาวมาก
ออร่าจับเลยปะคะฉีดปุ๊บเห็นผลปั๊บ
ผิวสะท้อนแสง ถูก
เห็นไหมล่ะ
ถูก เดิน
เออฉันว่า
เก
เดินผ่าน
เธอเลิศ
ลฉีดเร็ว
อุ้ย
เนี่ยเดินผ่านผู้ชายคนไหนผู้ชายทัก
ฉันว่าเธอเลิศนะ อืมฉันว่าเธอเลิศ
เกลฉีดเร็ว
ไหนคะหนูฉีดด้วยค่ะ
นะคิตตันฉันว่าเธอเลิศนะ
อ่ะฉีดฉีดค่ะฉีดฉีด
เออเออเออ
ไหนฉีด ฉีดไม่ได้ค่ะคุณ
ฉีดไม่ได้เลือดเต็ม
ฉีดไม่ได้ค่ะเลือดเต็มค่ะโอ้ย
จริงเหรอคะ โอ้ ไว้ตายอุ้ยตายไว้กรีด
อุ้ย
หมอ
ไป
โอ้ย
หนูจะฉีดได้
ไม่เห็นค่ะหมอ
โอ้ย
แล้ว
ไม่เห็น
ฉีดยาเลยค่ะ
ค่ะ
นี่นี่ดิฟผิวค่ะหนึ่งสองสาม ว้
ว้า
ว้า
าย
ขาวขึ้นมาเลยค่ะขาวจั๊วเลยค่ะ
ออร่าจับออร่าจับเลยค่ะขอหนูขอหนึ่งเข็มค่ะ
ออลงออร่ามาก
มันจ้าซะเหลือเกินอ่ะ
มันจ้ามันจ้านะคะ ขอหนูขอหนึ่งเข็มค่ะขอดิผิวแบบว่า
เอาหนึ่งเข็มแบบ
ผิวแบบว่าอมน้ำผึ้งค่ะ
อมน้ำผึ้งนี่เดี๋ยวเจอหนึ่งสองสาม โอ้ my gosh
อ้า วหนูรู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวหนู
โอ้
ออลงออร่ามาก
เปล่งปลั่ง
เดินไปทักใครแล้วก็บอกด้วยนะคะว่ามาฉีดยากับหมอหน้าหนาวค่ะ
หมอหน้า
โอ้
หมอหน้า
หน้า
หนาว
หนา
หนาว
ว
ใช่ค่ะ
เลิศอ่ะเธอฉันว่าเธอปลังนะไว้เจอกันนะคะคุณหมอ
ไว้เจอกันนะคะ ไว้เจอกันค่ะขอให้วันที่น่ารักสำหรับทุกคนนะคะบ๊าย
เจอกันค่ะ
บาย
Have a good
ขอบคุณ
ค่ะ
day ค่ะ
ค่ะคุณหมอ
ฉันว่าเธอเปล่งปลั่งนะ
เสียงพี่คุณหมอเหมือน
แต่ชีทำหน้าสวยอ่ะ
เหมือนพี่ยอโบเลย
เซ เซรั่มนารามาก
เออจริงสลัมนาลาเวอร์
แล้วหนึ่งไป
รู้สึกว่า
พี่ยอ
ถามผู้ชายเพราะ
นาง
โบป่ะซุนบ้า
ว่าผิวขาวขึ้นมา
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอแต่เหมือนเลยนะ เหมือนพี่ยอโบเลยอ่ะ
ไม่เหมือน
เหมือนเหมือนไอรีนมีอามากกว่า
เออเออเออใช่เหมือนไปโทนนั้นมากกว่าพี่โบ พี่โบคือโอ้โหเสียงพูดก็ช้า
โบกี่โมง เออ
ทำอะไรก็ช้า
ไม่ตอนอยู่เวทมนต์อ่ะ
ไม่ไม่ใช่เลย
ไม่อาชีไม่ได้พูดอย่างนี้ไม่ใช่เลย
จำใครมันเนี่ย มีอาไอรีนหรือเปล่าโทษมีอาไอรีนเลยค่ะ
พี่ยอโบนั่นแหละไม่ใช่หรอ
มีอาไอรีนเลยค่ะหนู
อ๋อเหรอ
ใช่
หวานใจของผมน่ารักกว่าใครในคุณรู้ไหม
เหมือนหมอเหมือนหมอเพิ่งเข้างานวันแรกอ่ะ
จริง
หมอเข้างานวันแรกของ